สวัสดีค่ะ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใสนะคะ สวัสดีกันในยามเช้าวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้หรรษามาแต่เช้าเลยค่ะ 7 นาฬิกานะคะ มีฤกษ์ปล่อยรถค่ะ มีฤกษ์ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ วันนี้เราส่งมอบรถ Alphard ค่ะ SC 2.5 นั่นเองนะคะ ให้กับลูกค้าชลบุรี
ต้อนรับเดือนใหม่กันด้วยฤกษ์งามยามดีในเช้านี้นะคะ วันนี้หรรษาส่งมอบรถ Toyota Alphard 2.5 SC Package ปี 2018 ให้กับลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้ก็นำรถขึ้นรถสไลด์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้เนี่ยลูกค้าเดินทางเข้ามาดูรถ แล้วก็ถูกใจกันเลยค่ะ ตั้งแต่แรกเห็นกันเลยทีเดียวเพราะว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ และที่สำคัญราคาพิเศษมากๆเพียงแค่ 2,498,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้สวยทั้งภายนอกภายในนะคะ ลูกค้าได้ลอง test drive แล้วก็รู้สึกประทับใจอย่างมากเลย ตัดสินใจไม่นานค่ะในการที่จะจองรถ ใช้เวลาในการจัดไฟแนนซ์เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเองนะคะ
Wow.
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ลูกค้าเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะเป็นฤกษ์รับรถของลูกค้า ลูกค้าตอนนี้ก็รอรับรถแล้วที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับ Big Apple Car ในการส่งมอบรถดีๆให้กับลูกค้าคันนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะน้องก็เดินทางไปสู่จังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ให้ความเมตตากรุณากับเซลล์ตัวน้อยๆอย่างหรรษานะคะ ยังไงค่ะอยากได้รถสวยๆคุณภาพดี อย่าลืมมาชมกันได้ที่ Big Apple Car สาขาราชพฤกษ์นะคะ